สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม SuperMarket Together อีกเช่นเคยนะครับ นี่ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ ก็เนื่องจากเรา ตั้งแต่ EP รอบที่แล้วนะครับ เราได้ทำการ เพิ่มเติม ของเนี่ยเรียกว่า ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็เน้นจำนวนไว้ก่อน อย่างที่บอกนะครับ เน้นความหลากหลายนะ วางไว้เยอะๆนะครับ ตอนนี้ก็โอ้โหของนี่แบบค่อนข้างลดไปมากละ วันนี้นะครับเราจะเล่นไปหมด ประมาณสัก 2 วัน 3 วันในเกมเนี่ยครับ ซึ่งเป้าหมายของเรานะครับ เราจะจ้างพนักงานให้ได้ 2 คน ไม่รู้จะได้ไหม แต่ ผมอยากได้พนักงานมา 2 คน ซึ่งเราต้องปลดล็อก skill ก่อน นั่นหมายความว่าเราตอนนี้นะครับ เราต้องปลดล็อกอีก 2 skill เพื่อที่จะได้พนักงานอีก 1 คนนะครับ แล้วก็อีก 3 skill เพื่อได้พนักงานอีกคนนึงมาเพิ่มนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เพราะว่า เราเล่นมา 3 วัน เราได้มาทั้งหมด 3 เลเวล นี่หมายความว่าเราต้องเล่นอีกหลายวันเลย ซึ่งการตัดต่อในรอบนี้นะครับ เราก็จะปรับเปลี่ยนหน่อย คือ ช่วงที่เป็นที่เราคิดตังอะไรเงี้ยครับ เราอาจจะไม่ได้ใส่เยอะ เราอาจจะ die-cut ทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็เน้นช่วงที่แบบเรามาปรับปรุงร้านกันดีกว่า โอเค เนี่ยเราก็เริ่มกันละ ผมเนื่องจากว่าเราจะ up skill เพิ่มนะครับ ผมคิดว่าเราต้องมี ตัว shelf เพิ่มนะ ซึ่งเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า มันเพิ่มอะไรมาบ้าง ตู้เย็นนี่ต้องเพิ่มนะ <laughs> ตู้มันโอ้โหมีของตู้เย็นมา 4 ชิ้นนะครับ โอเคตู้เย็นต้องเพิ่มมาตู้หนึ่ง หรือว่าใช้เป็นตู้ใหญ่เลยดี ขายตู้อุ้ยแต่ว่าของเราสินค้าเราก็เยอะเนาะ แต่ว่านี่ ใส่ shelf วางได้นะครับ3 shelf โอเค ไม่เยอะมาก ผมเช็คก่อนว่า <coughs> อะไรที่ มันซ้ำกันนะครับ โอเค ไอ้ shelf เนี้ยเราจะเอาของที่เป็น basic product เข้ามาวางนะครับ เพราะว่าของค่อนข้างซ้ำเยอะนะ อย่างเนี้ยก็ซ้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ลองมาจัด shelf กันดูนะครับ เราจะสั่ง ทุกอย่างเลยนะครับ เพื่อมาเติมในสต็อกเนาะ โอเคนะครับ ยกเว้นของแช่เย็นนะครับ ของแช่เย็นเราจะเอา ไว้ทีหลังแล้วกันครับ นี่212 บาทนะครับ โห ก็ เยอะเยอะเหมือนกันนะ <laughs> โอ้ตังนี้ลดฮวบเลยนะ ตอนนี้เราก็เตรียมร้านก่อนนะครับ เอาของมาใกล้ๆก่อน จะได้ไม่ต้องเดินไกลเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะดู shelf นี้นะครับเราจะลองวางจัดให้แบบ เขาดูหมดเลยว่า จะพอไหม เรียบร้อยครับสำหรับ shelf นี้นะ ก็ค่อนข้างที่จะ โอเคเลย มันจะว่างอยู่สอง shelf ด้านล่างนะครับ สอง shelf ด้านล่างเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเติมอะไรมั่งอ่ะโอเคนี่เราเติมนมได้ละอันหนึ่ง โอเค โอเค เรียบร้อยครับ มันว่างอยู่ shelf นึงอ่ะ shelf นึงเราใส่อะไรดี ผมว่า ใส่ตัวพวกของ item ใหม่ไหม พวก item ใหม่น่าสนใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูดิ นมใส่ไปแล้วนะครับ ก็ มีตรงนี้ ซึ่ง สอง shelf นะครับ โอเค โอเค งั้น ผมว่า เรา ผมอยากเอาเกลือตรงนี้ออกมากเลยอะแต่ว่าผมไม่มีกล่องใช่ไหมเอาผมใส่ไว้ด้านล่างนี้ก่อนละกันสองอัน อีกอันนึง เฮ้ยใส่ตรงนี้หมดเลยสามอันเลย โอเค มันจะได้ดูแบบเข้าพวกหน่อยอะไรเงี้ย โอเคครับ อันนี้เราก็มาทิ้งด้วยเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มันก็วางประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือใส่ได้เต็มพอดีเลย ทีนี้เราจะต้องเพิ่มตู้เย็นนะครับ อันนี้โยเกิร์ตเราหมดเนาะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่า เรามีโยเกิร์ตโอไม่เหลือแล้ว สั่งใหม่เลยละกัน แต่ขายดีนี่คือยอมให้ไปก่อน แต่ว่ามันใส่ได้ค่อนข้างน้อยตู้เย็นนี้ โอเค ผมว่าไอ้ตู้เนี้ย เดี๋ยวไอ้ shelf ตรงเนี้ย ผมว่าเราน่าจะเอาออกนะ คือมันไม่มีของให้ใส่เยอะขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าเราจะต้องวางตู้เย็นเนาะ อีกตู้หนึ่งเป็นตู้น้ำอัดลมนะครับ ผมคิดว่าวางตรงนี้เลยได้ไหม ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย ดีป่าวะ ถ้าวางมันก็จะชนกับขอบอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าวาง ตรงนี้ก็ได้ ให้คนมาเลือกซื้อ นี่เดี๋ยวเรา ซื้อตู้เย็นนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ครับ คนจะได้แบบ เดินเข้ามาแล้วเห็นแบบโอ้โหน้ำอัดลมเย็นๆอะไรเงี้ย ใช่ไหม โอเคนะครับโอ้ไม่แพงมาก ซื้อได้ทุกรสเลยครับ171 บาทนะครับโอ้โหเหลือ400ละ มันมีระบบ กู้ยืมด้วยนะครับเราสามารถกู้แล้วก็ จ่ายเงินรายวันไปได้ด้วยนะ ซึ่งก็ อันนี้น่าสนใจ เราอาจจะต้องได้กู้นะครับมาตั้งตัวช่วงแรก โห มันใส่ได้น้อยเหมือนกันนะ <laughs> เฮ้ยมันใส่ได้น้อยกว่าที่คิดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย ตายละ โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับส่วนของตู้เย็นตรงนี้เนาะ เรามาเริ่มเปิดร้านเลยดีกว่า วันนี้ของเรานะครับ ชัดเจนมากนะ เราก็จะ ทำ ไม่ใช่ทำสิ เราจะต้องจ้างพนักงานนะครับ ทั้งหมด 2 คน เพื่อที่จะให้มาเป็นแคชเชียร์1คนนะครับ แล้วก็คนคอยเติม storage 1คน ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเราได้ เยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเข้าแล้วนะ โอ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย อะไรเนี่ย จะจูบหน้ากันอยู่แล้ว โอ้โหโค้กขายดีมาก โค้กขายดีมากครับ โอ้คนเริ่มเข้าเยอะนะ อ๋อมีคนคอมเมนต์ไว้นะครับว่า เรา ไอ้แท็บเล็ตที่เป็นป้ายคำว่าเซลล์นะครับ เป็น ตัวปรับราคาเนาะ ใช่ เดี๋ยวลองเอามาเล่นดูนะครับ เพราะว่า ผมไม่รู้ว่ามันปรับยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราต้องเอามาลองดูนะครับ โอ้แต่ว่า โค้กขายดีมาก ช่วงนี้น่าจะอากาศร้อน พี่มาซื้อเอาตังทอนป่ะฮะ <laughs> ทำไมมันโอ้โหตังทอนพี่แบงค์ใหญ่ยังเลย แต่โซดาขายดีมากครับ เดี๋ยวเรา ตัดไปช่วงปิดร้านกันดีกว่า
2,000 years later.
เอาเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ 4 ทุ่มครึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ร้านเราก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็โอ้โห ของขายเยอะมากเลยครับไม่ได้มีโอกาสมาเติมเลยอ่ะ ฝั่งนี้คือขายไม่ออก <laughs> วันนี้ขายไม่ออกเลยเดี๋ยวคนมาซื้อฝั่งนี้คือจบเลย ของบนเชลฟ์นี่ก็เหลือเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าของที่ขายดีจริงๆคือน้ำอัดลมนะครับ ขายดีมาก แล้วก็พวกชีสอะไรเงี้ยครับก็ขายดีมาก โอเค วันนี้ก็ เรียกว่า ลูกค้าเยอะเหมือนกันนะครับ เลเวลเราก็อัพมัน1เลเวลแล้วนะครับ เราจ้างพนักงานได้ละ โอเค ผมอัพเลเวลเลยนะ โอเคครับ เราสามารถจ้างพนักงานได้นะครับ1คน นี่ เฮ้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราทำการปิดร้านนะครับ แล้วก็ไปจ้างพนักงานกันพรุ่งนี้ ไป let's go โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในวันที่4กันเป็นที่เรียบร้อยละ มา เราทำการไปจ้างพนักงานกันดีกว่า เพราะว่าเราเนี่ย โอ้โห แคชเชียร์แบบ สุรุ่ยสุร่ายมาก เอ้ย อันนี้อะไรครับ อ๋อมีบิลมานะครับ เป็นค่าไฟ โอเค โอเคโอเคงั้นจ่ายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องได้กู้ยืมนะครับ เพราะว่า ดูจากทรงเราแล้ว ตังเราน่าจะไม่พอจ่ายค่าพนักงานแน่ๆครับ มาเรามาดูพนักงานกันดีกว่าครับ ว่า เราสามารถจ้างใครได้บ้าง โอ้โห ผมอยากได้คนที่เป็นแคชเชียร์ได้นะครับ เพราะงั้นเราโอ้86 บาทแต่ว่าทำได้เยอะเลย โอเค อันนี้น่าสนใจนะครับโอ้แต่ว่าคนนี้ 76แต่ว่าได้แคชเชียร์นะ ผมจะจ้างคนนี้แล้วกัน เพราะว่าเขา จริงๆเขาก็ดีนะ ดูดีนะ โอเคเลย งั้นผมเอาคนนี้แล้วกันเนาะ ตั้งชื่อว่า หลง หลงแล้วกันครับ เจ๊หลงนะฮะ <laughs> โอเค เรียบร้อยนะครับ เรา สามารถเราเข้ามาดูได้ โอ้เขาหน้าบึ้งบึ้งตึงนะฮะ บึ้งตึงเพราะว่าตัวออฟฟิศที่ร้านเนี่ยเอานั่นไงเจ๊หลงมาแล้ว เอ้ยเจ๊หลงเจ๊หลง ที่ออฟฟิศเราไม่มีของเลยนะครับ ไม่มีของอำนวยความสะดวกให้กับพนักงานเลยนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาซื้อของให้พนักงานกันดีกว่า ดูว่า พนักงานเนี่ย เขาจะชอบไหมอันแรกเลยราคาถูกดีนะครับ100 เดียว กดเลย แล้วก็เก้าอี้นะครับ มีแค่คนเดียวก็ ใส่คนเดียวไปก่อนนะครับ มีอะไรเอ่ย โต๊ะสตับโอ้โห800อยากซื้อนะ แต่ว่า โอ้แต่ว่ามันแบบ ไม่ไหวไม่ไหว เอา เก้าอี้ไปอีกตัวก่อนแล้วกัน เออ3ตัวไปเลย โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ยอันนึงนี่คือแพงมาก ยังหน้าบูดอยู่ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราให้เขามา restock ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะ สั่งอะไรมาเพิ่มนะครับ ของที่อยู่ตรง shelf เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เดี๋ยวผมขอเพิ่มอันนี้ก่อนได้ไหม โอเคผมขอเพิ่มตรงนี้ก่อน เพราะว่า มันใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค ข้างๆกันเลยแล้วกัน ตึก300 บาท โอเค ผมว่าเรากู้เลยไหม ผมว่าเรากู้เลยดีกว่า โอเคนะครับ ผมว่าเรากู้สัก วันละ300หรอ โอเค ผมว่าเรากู้สัก 4,000 แล้วก็วันละ300น่าจะโอเคอยู่ครับ ไป เพื่ออนาคตแล้วกันครับ กู้มาเลย นี่บวกมา 4,000 แล้วนะครับ ผมว่าที่ต้องเพิ่มให้หน่อยคือ เดี๋ยวผมจะ ให้พนักงานของเรา <laughs> มีความสุขกับการทำงานหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มอันนี้มาให้นะครับ ตรง ที่ชงกาแฟนะครับ แล้วก็เวฟอาหารนะ800นะครับ โอเคมีตู้เย็นด้วยตู้เย็นมาด้วยนะครับ500โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับโอ้โหโดนไป 1,300 เลยนะ ดูก่อนพนักงานเรา ก็ยังไม่ชื่นใจอยู่ดี ไม่แน่ใจว่า ต้องเพิ่มหรือว่าต้องรอให้เขาแบบ รีวันก่อนอะไรเงี้ยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะงั้นช่างหัวเขาไปก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเราซื้อของมาเติมก่อนนะ แรกก็ โอ้โหของก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวอันนี้เราซื้อมา ทั้งหมดเลย แล้วก็โซดานะครับขายดีมากเดี๋ยวซื้อมาเพิ่มนะครับ โอเค ผมจะเอาของเข้าไปใน storage นะครับเพื่อ ให้ตัวของพนักงานเราเนี่ยเขาเดินหยิบไปแล้วก็ไปเติมเองได้เลย เราจะไม่ต้องมาเติมนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเติมของช่วยกับเจ๊หลงกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมให้เจ๊หลงไปเป็นแคชเชียร์ดีกว่าเราจะได้รีบเปิดร้านกันนะครับ ไปเจ๊หลงไปทำแคชเชียร์นะ โอเคแล้วก็ทิ้งอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะค่อยเติมของภายในร้านเองนะครับแล้วก็ให้เจ๊หลงเป็นแคชเชียร์ไปเราจะได้เปิดร้านไปแล้วก็ดูแลร้านไปได้พร้อมกันเลยนะครับ โอเคผมก็ทำการได้จัด shelf สินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ผมมี shelf ใกล้จะหมดละตัวฝั่งน้ำลงใกล้จะหมดละตอนนี้ตัวของเจ๊หลงก็เช็คบิลกันได้อย่างแบบรัวๆเลยเรียกว่าไวกว่าเราเยอะมากครับ แค่เดินเข้าไปวางของปั๊บเจ๊หลงนี่เช็คบิลได้โอ้ <laughs> เอาขอโทษครับคุณลูกค้าขอโทษครับโอ้ เดี๋ยวว่าเช็คบิลได้ทันทีเลยเพราะงั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอน ร้านไปอีกครั้งหนึ่งนะครับไปดูผลลัพธ์กันว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร
2,000 years later.
คุณผู้ชมตอนนี้ร้านเราก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ เรียกว่าวันนี้ก็ขายของไปค่อนข้างเยอะนะคือผมเติมเชลฟ์อยู่ตลอดนะครับจนของข้างหลังเนี่ยมันเริ่มจะหมดแล้วครับ เรียกว่าโอ้โหคนเข้าเยอะมากครับแล้วก็ซื้อไปเยอะมาก ตัวของ shelf คลาสสิกนะครับไอ้ตรงนี้ก็ลดไปพอสมควรเนาะส่วนไอ้ตรงนี้ก็ไม่ค่อยลดเท่าไหร่เลยนะครับอาจจะต้องซื้อ ของมาแล้วก็มาเติมแล้วก็เอากล่องเนี่ยมาใส่ตรงนี้แล้วก็ย้ายไปนะครับก็จะขาย shelf นี้ออกไปเนาะเพื่อจะได้วาง shelf ง่ายๆนะครับ โอเคตอนนี้ก็หมดวันแล้วนะครับเจ๊หลงก็โอ้โห ทำงานขยันขันแข็งมากครับเรียกว่าเร็วมากๆเร็วกว่าผมเยอะเลย เรียกว่าช่วยได้เยอะเลยครับเลเวลเราก็อัพมาเป็น1เลเวลแล้วนะครับเราก็จะได้ขึ้นข้างบนนะครับไปที่ soda drink 2นะ ก็ เพิ่มพวกเกี่ยวกับ เครื่องดื่มนะครับเพิ่มเข้ามา เรียกว่า อีกไม่นาน โอเค เดี๋ยววันนี้เรา สรุปยอดดีกว่า แต่เราใช้จ่ายไปเยอะนะครับวันนี้ ใช้จ่ายไปค่อนข้างเยอะเลย เราใช้จ่ายไป 1,300 เลยครับ แต่เราได้กลับมาเนี่ยคือ 971 ซึ่ง ก็โอเคนะ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ <laughs> โอเค ก็ได้เยอะอยู่นะครับ มา ตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่ 5 ของเกมแล้วนะครับ เรา น่าเสียดายจริงๆ ผมอยากที่จะไปต่อวันที่ 5 ไปถึงวันที่ 6 เลยจริงๆ เพราะว่าอยากที่จะอัปเกรดแล้วนะครับ แต่ว่า ฟุตเราเนี่ยเริ่มจะเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ คลิปหนึ่งที่ถ่ายเป็นชั่วโมงเลยครับ เพราะงั้นเดี๋ยววันนี้ใน EP นี้นะครับ เราขอจบไปวันที่ 5 เนาะ ใครชอบหากชอบนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เก็บไว้เป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ย ได้ลองทำอะไรใหม่ๆครั้งแรกเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการ cast เกมนี่แหละครับ เรียกว่าสนุกมากๆเลยครับ เอาเลยครับ ไว้เจอกัน EP หน้า หรือว่าใครอยากให้เล่นเกมอะไร หรือว่า cast เกมอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมผีเอ่ย เกมเนื้อเรื่องเอ่ย หรือว่าเกม Simulator แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเกมออนไลน์ หรือว่าเกมออฟไลน์ต่างๆ สามารถที่จะ บอกได้เลยนะครับ แนะนำกันมาได้เลยนะครับสำหรับการเล่น SuperMarket Together วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามาชมตรงถึงตอนนี้นะครับ เรียกว่าตอนนี้เราก็ เริ่มเห็นยอดเรานะครับ ก็มีกำลังใจฟูฟักมากขึ้นอย่าง EP แรกก็มีคนดูไปถึง 100 เลยนะครับเรียกว่าถ้าเกิด EP นี้มีคนดูถึง 100 นะครับ เราก็จะทำ EP 3 ต่อไปนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ บ๊ายบาย